คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิงนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอันคิง V2 นะครับนะ เราก็ มาอยู่กับ Sweet Bonanza กันบ้างนะครับทุกคนนะกับ 0%แล้วก็โบนัสไทม์นะครับนะนี่ 0%นะครับโอ้โห โคตรสูงเลยนะครับ 99% นะครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับแล้วก็โบนัสไทม์นะครับนะก็กลุ่มโบนัสไทม์กลุ่มแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับใครได้ใครเสียยังไงก็จะส่งมาในกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับนะแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกไม่ว่าเป็น 0% นะครับหรือว่าโบนัสไทม์เนี่ยมันแค่เพิ่มโอกาสให้กับเราเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ 100% นะครับทุกคนบางทีเนี่ยบางเผลอ 0% เยอะขนาดเนี้ยบางทีมันก็ไม่ได้นะครับทุกคนนะครับมันก็แค่เพิ่มโอกาสให้กับเราเท่านั้นแต่มันไม่ได้ 100% นะครับนะโอเคครับทุกคนนะก็ เรามาเริ่มเกมSwiss เขาเรียก Sweet Bonanza ของเรากันเลยดีกว่านะครับนะว่า จะ คูณร้อยลงไหมหรือว่าอะไรไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน
อีกแล้วลุย
มา ไม่เอาปิด งบ 3,000 นะครับทุกคน โอเคงั้นผมขอซื้อเลยนะครับเบ็ด10มาเบ็ด10นะครับ 1,000 ของเราจะ คูณร้อยลงไหม โอ้โหตัวคูณลงมันไม่จ่ายวะเฮ้ย อ้าวผมว่าผมโดนแล้วแหละ ทุกคน คือมันแบบบางทีอะ คูณร้อยไม่ใช่ดิ ตัวคูณลงมันไม่จ่ายเวลามันจ่ายตัวคูณไม่ลง เพราะมันรู้สึกแบบหงุดหงิดมากนะบอกให้ ดูทุกคนซื้อไป 1,000 ได้มา66 บาท เจริญ ผมว่ารอบนี้ก็โดน ดูตัวคูณ มันไม่จ่าย โอ้โหเกินไปว่ะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห ดิสักรอบดิ มา เข้าสักรอบดิ อีก2ตัว อีก2ตัวเฮ้ยอีกตัวเดียวโอ้โหไม่ อะไรวะ โอ้โห โอ้โห มาดิ ตัวคูณอะ เหลือเท่าไหร่วะเหลือ1,028เฮ้ยตัวคูณไม่มี อะไรวะเฮ้ย เมื่อกี้มันมา3ตัวทุกคนนะที่เหลือก็ไม่มีวี่แววจะเข้า โอเคมางั้น ซื้ออะไรกัน นะ ปั่นแล้วมันไม่เข้าวะ ก็ต้องซื้ออะ80เหมือนเดิม โอ้ยก็12ลง โอ้โหมึงไม่จ่ายต่อให้วะ ขอกำไรสักรอบได้ปะ อ่ะขอทุนคืนสักรอบได้ปะเออไม่ต้องกำไรก็ได้อ่ะ คูณ8ทุกคน220โอ้โหรอบนี้จ่ายดีที่สุดแล้วเนี่ยดูทรง เนี่ยพอเรามันจ่ายเนี่ยขอได้ปะโตคูณเออหน่อยอย่างสิวะ คูณ12ไป270โอเคก็ถือว่าจ่ายอยู่ นะรอบนี้โอเคมาทุกคนมาดีครับคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณ34โอ้โห ตัวคูณเยอะนะแต่ว่าไอตัวจ่ายอะ มาเข้ารอบเดียวมันไม่คอมโบต่อให้ ดู740นี่หากว่ามันจ่ายอีกนิดเนี่ยมันคอมโบไหลๆๆแล้วก็ค่อยมาคูณอ่ะโอ้โหโคตรโคตรสุดเลย แต่นั่นแหละนะ มันก็เวลาตัวคูณลงมันไม่จ่ายพอมันจ่ายตัวคูณไม่ลง เผลอๆตัวคูณลงมันจ่ายแต่ไม่คอมโบให้ ได้มา 1,400 ครับทุกคน 1,200 ไป ก็นะ <laughs> ไม่รู้จะเอาไงดีกับมัน โอ้โห คูณ 9คูณลงมาอีกดิ ตัวคูณ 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 ขอตัวคูณได้ไหม โอ้ เนี่ยตัวคูณไม่ลงเพิ่มอ่ะทุกคน โอ้โห นี่หาว่าตัวคูณลงเพิ่มมาอีกนะ คูณ70เยอะเลยบอกให้ โดน หมดสุดท้าย โอ้ยบวก5ฟรี บวก5ฟรีสปินนน ฟรีไป1ฟรีไป2ตัวคูณลงโดนไม่จ่ายฟรีไป3ฟรีไป4ฟรีไป5โอเค ของฟรี5หมุนคนแม่เอ้ยฟรีจริงๆฟรีแบบไม่จ่าย มีอยู่1,000ไป ก็ซื้ออ่ะนะ ไม่รู้จะเอาไงเหมือนกัน ซื้อจนกว่าจะจ่ายน่ะ หรือไม่ก็ซื้อจนกว่าจะหมดอ่ะ โอ้โหทุกคนดูเมื่อกี้ตัวคูณอ่ะ ดูตัวคูณ โอ้โห อะไรแบบนี้ ท้อเลยดูทุกคน ตัวคูณมาไม่จ่ายให้ โอเค ฉันก็ไปให้สุดอ่ะ นี่เข้าฟรีแบบ32นี่เฮเลย ไป 18 ไป24อ่ะไป24แล้วกันทุกคนนะปั่นให้หมดหมดไป เอา โอเครู้เรื่อง ผมไม่อะไรละมันไงมันก็หมดแล้วสุดท้าย เหนื่อย ได้กำไรจากแปะ ก็มาหมดกับ Sweet Bonanza PP โอ้โหมีท้อว่ะ นะทุกคนนะอย่างที่บอกไปนั่นแหละ เฮ้ยอย่างที่บอกไปเลย ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ ก็หมดครับสรุปวันนี้ เท่าทุนเพราะว่าผมเอากำไรของแปะมาเล่นนะทุกคนเกมนี้Sweet Bonanza โอเคเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน ท้อแท้ oh no.